สวัสดีครับวันชัยติวเตอร์นะครับ วันนี้จะมีโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ Midas nGen เวอร์ชัน2022 นะครับ Midas นะครับหนังสือบวกวิดีโอสอน ตอนนี้ก็อยู่ 1 เซตนะครับ ราคาที่ 2,190 บาทนะครับ สนใจอย่างไรก็ สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ รายละเอียดในแต่ละหัวข้อการเรียนนะครับ ก็ผมพิมพ์ไว้ในโพสต์แล้วนะครับ ก็สอนตั้งแต่มือใหม่นะครับ ตั้งแต่ไม่เคยใช้งานมาก่อนเลยนะครับ สร้าง grid line ขึ้นโมเดล Analysis Input Load ตั้งค่าดีไซน์นะครับ ออกแบบจนออกเป็น AutoCAD เลยนะครับแล้วก็ออกเป็น Drawing ก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น Calculation Sheet นะครับ โอเคเพื่อขออนุญาตก่อสร้างนะครับ ส่วน อยากจะเช็คเพื่อความชัวร์ว่า ตอนนี้มีมิจฉาชีพเยอะนะครับ ก็ เข้าไปดูในเพจผมนะครับ เพจตัวนี้ก็เป็นเพจหลักนะครับ ตอนนี้ครับเพจแหล่งรวมความรู้ด้านโปรแกรมวิศวกรรม by อาจารย์วันชัยนะครับตัวนี้ครับจริงๆนี่เป็นเพจใหม่นะเพจเก่าวันชัยติวเตอร์นะโดนแฮ็กเข้าไปนะครับ ตอนนี้เพจลอยอยู่นะครับเราใช้ตัวนี้เป็นเพจตัวหลักนะครับ ส่วน YouTube ก็จะมีช่องวันชัยติวเตอร์นะครับ ตัวนี้ครับ เข้าไปที่ Google นะครับ หรือ YouTube ก็ได้ แล้วก็พิมพ์วันชัยติวเตอร์นะครับ ก็จะขึ้น YouTube มาให้ดูนะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็คือ wanchai.net นะครับ พิมพ์ใน Google หรือผมจะส่งลิงก์มาในโพสต์ด้วยก็ได้ครับแล้วก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดนะครับนี่ครับ สอนอะไรบ้างก็นี่ครับ สอนค่อนข้างเยอะนะครับ หัวข้อการเรียนก็จะประมาณนี้เลยครับ สนใจอย่างไรทักมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ จะสอบถามผมโดยตรงแนะนำให้สอบถามผ่านไลน์นะครับ ก็จะชัดเจนมากกว่านะครับไลน์ ID วันชัย2985นะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ1ชุด 2,190 บาท ได้ทั้งหนังสือได้ทั้ง วิดีโอสอนเรียนคู่กันนะครับ วิธีเรียนก็เปิดวิดีโอแล้วก็นั่งทำตามไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ยากครับ ติดตรงไหนระหว่างเรียนก็ทัก สอบถามผมมาได้ตลอดครับ โอเคนะครับ ส่งข้อมูลผ่าน Google Drive นะครับ ให้ดาวน์โหลดกันไม่มีหมดอายุครับ ฝากไว้ด้วยครับ Midas nGen สวัสดีครับ